ตังเต็ม channel พ่อคิดถึงหนูไม่ได้นอนกับพ่อ
พ่อบอกไม่กลับมาแล้วล่ะ
แม่ค่ะพ่อบอกไม่กลับมาเหรอ
แล้ว ฮะ
แม่ไอ้เปล่า
อยากนอนกับพ่อ
แม่ไอ้เปล่า แม่ไอ้เปล่า
<laughs> เช็ดน้ำตาเลย ใครทำ แม่ทำอะไร แม่ดูหนูเหรอ แล้วหนูทำอะไรผิดอ่ะ หนูทำอะไรผิด หนูทำอะไร ขอโทษครับยัง ขอโทษครับทำไง ขอโทษครับ ขอโทษอย่างนี้เหรอ
ตังเต็ม channel